ขอประชากรยืนขึ้นสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร ชนชาวโลกาและเทพีกร เราจึงได้พระพุทธนิกร พระเจ้าองค์เดียวผู้อำนวยพร
ขอเรียนเจิญคุณสมเกียรติ ชัยงาม อธิษฐานมอบถวาย
ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอพี่น้องเราร่วมใจอธิษฐานในการมอบถวายทรัพย์ให้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์คือผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ เวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อยู่รวมกันในพระนิเวศของพระองค์ เพราะพระองค์นั้นได้ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมฟังพระวจนะของพระองค์ในการดำเนินชีวิต และในการดำเนินชีวิตที่ผ่านมา พระองค์ได้ทรงดูแลและเลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้อยู่ในมรรคาของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ปฏิบัติภารกิจและทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยพระคุณความรักของพระองค์ และบัดนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้นำทรัพย์ส่วนหนึ่งมาถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อราชกิจของพระองค์ นำไปเป็นทรัพย์ที่เกิดประโยชน์ในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ และในการใช้จ่ายในการราชกิจของพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้านั้นทรงเมตตาข้าพระองค์ ให้ได้รับพระพรมือทุกมือที่พระองค์นั้นได้ทรงอวยพรด้วยเถิดพระองค์เจ้า การมอบถวายนี้ขอเป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่จะนำไปทำราชกิจของพระองค์ให้เกิดประโยชน์ในการทำราชกิจของพระองค์สืบไปเป็นนิจ ขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานทูลขอพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน